แปลว่า
บอสกับเมียมาครับพี่น้อง
เอาบ้านแก้วแดง
ให้กำลังใจทีมงานว่าเสียนนท์กับมา ครบเบิดทุกคนเลย
มันยังไม่ตื่น
ช่องไหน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 อ่ะ
หลายช่องมาก
ช่องไหน ถ่ายผมสีสวยได้เลย
โอ้โห เขาไม่ใช่ดาราเล็กๆนะเขาเบอร์ใหญ่นะ
ถ่ายเนี่ยหน่อยก็ถ่ายไปห้ามถ่ายผม
เออ
เจ้าหนี้เยอะเลย
ทำไมนะ
เจ้าหนี้เยอะ
ทั้งวันมึงไม่ถ่ายเลย
เออวันนี้มาโอ้โห เขาแต่งแต่หกโมงเย็นก่อน
มาเป็นชุดไม่เฟกนะ เขาเอามัดเอวจากของมัดตี
แม่ไทยช่องไหน เอาเลยสิใส่ช่องเดียวพอ
เอาให้ว้าว
เออ
สอง layer ขึ้นพร้อมกันเลย
ถูกต้อง
อันนี้ลำเพลินโชว์เลยจ้ะ
ชุดเลือกต้องใส่ไหมวันนี้ต้องใส่ชุดเลือกไหม ใส่ใช่ไหมแล้วเอาห่างมาไหม
บรรยากาศนะพี่น้อง
ได้ละพูดยังที่ไหน ข้างไหนวะ
มีหุ่นยางก่อน
หงาย
ยางมันวะ
รับก่อนไปก่อน
อันนี้คืออะไรอ่ะ
สวัสดีครับ
เราใกล้ใกล้เลย
ดีมีดีมีปูเข็มมามาซอยนะ
ศิลปินครับ พระนคร นะครับสาขารัชดา ที่มาแสดงความยินดีกับ เฮียหน่อย
ปูเข็ม
ให้กำลังใจเด็กๆให้กำลังใจ
แปมไทยช่องไหน
หรือไม่ก็คือได้ได้ปู่เข็มมาเป็นกำลังใจให้น้องนุ่งก็ สบายใจงานก็ราบรื่นระดับนี้
โอ้พี่ใหญ่มาดูแลน้อง
ขึ้นเวทีไม่อะไรเด้าอย่างเดียว
นางเอกนางฟ้าเลย
งานงานงานสุดท้ายเลย
ยอด
เล่าไว้ด้วย
ไอ้โดน ไอ้โดนกระไร
พี่อยู่ดิ พี่ก็
พ่อโจพ่อโจกำลังหามือไว้เลย ไอ้ตูนมา มายำนึกว่านางฟ้าไม่นางเอกแบบนี้ รู้กันนี้นางฟ้านางฟ้าของพ่อ
ตายไปเนี่ยตายไปเนี่ย
พี่นี่แบบปั้นเลยดิเดี๋ยวหาหมูไป
มันเป็นหน้าเพียงหน่อยเนี่ย
พี่น้องว่าได้ยิ้มในหัวเนาะพี่นิกกี้เนาะ ครับ
กำลังหามือปล่อย อี พี สุดท้ายกับพี่น้อง อี พี นี้ป้อมแปมได้เป็นนางเอกแล้ว
เบอร์
เพียงก่อนเพียงก่อน พอเล่าดิ ฮะ โอ้แต่เคสตรงแบบเดียวกันนะ ยู เอ จี เคสไม่พัง
มาเติมกำลังใจให้ลูกๆลำเพลินโชว์นะครับ
วันพ่ออีนอนอยู่วัด นอนกองกันกับหมาหน่อยอยู่นั่นแหละ คนกำลังมาคนกำลังมาเพราะว่าเที่ยวพับเหนียวมันหกทุ่มอัพอยู่แล้ว
ติดถนนใหญ่นะครับพี่น้องครับ
หาตัวคนเยอะแล้วเนี่ย
ดีมาก
เยอะประมาณหนึ่งแล้ว
ติดถนนใหญ่ location ดีมาก
ฝากไว้ด้วยครับโฟกพระนครนะครับ เที่ยวที่ไหนไม่สะดวกไม่ถูกใจที่นั่งสบายหายใจสะดวกบวกกับนักร้องที่รูปหล่อของเขาด้วยเสียงเพลงอันไพเราะเพราะพริ้ง
อันนี้เคยบอกสมัยที่กี่นะ ถ้าบอกสมัยที่กี่นี่
จ่ายรู้เมื่อ
ต้องไป
ว้าหันนอกมวนแล้วพี่น้อง
อาญาแล้ว
งานแล้วต้อง
อาญาแล้วครับ
พอแล้วพี่ลูกก็ต้องพูด
ไปก่อน
พี่น้องเบิ้งคลิปไปกันออกไปตัดเพลงก็ ให้มันได้
เบิ่งคลิปแล้วสลับกับตัดเพลงของอุ๋งอิ๋งเด้อค่ะพี่น้อง
ในร้านหมดเองในร้าน อ่านี่ก็ยิง ตรงมาถึงตรงอยู่ด้วยเนาะ
แม่นแม่นครับ
ครับ หนึ่งวัน
คนช่วยเฮ็ดได้
ปั๊ด เนี้ยไปย้ำเด็กว่ามันเหลียวเบิ่งเจ้าของไม่เห็นพระเอกฟอดกับพระเอกคำแค้นไหม
โอ้
นึกว่านึกว่า
อันนี้คำนนไหม
นึกว่าจะมองกระจกอยู่ซะดิ
คำนนไหม
ไม่ได้ว่าหันไปพ่อคอข้างแค่นนึกว่ามันซ่องกระจก
ว่าเป็นซ่องกระจกเลย คำล้นแม่กับคำแค้นนะ
ฟอดตัวมันต้องฟอดซิว ไดโนเสาร์รุ่นไปดกดำมันเนี่ย
เดือดจังมันไหม
ไปเกาหู
เหลือแต่พอซิวไหม
ฟาดที่หูนะกระโดดไดโนเสาร์นี่สวัสดีครับพี่คำแค้นพี่ฟอสนะครับ มีน้องหมิวนะครับ
ตัวอันนี้เขามันข้ามแค้นลูกมันข้ามแค้นตัวมันข้ามเต่า เต่าเต่าแค้นเนี่ยครับ
โอ้เต้าเจี๊ยบ
แค้น
ผมผมเลี้ยงเหี่ยวเนี่ยเนาะไปเนาะ
น้องมือนี่ละ
เอออยู่น้องคนนี้แหละ
หัวใจมาเบาเราดีดีแต่บอกเรื่องไง
เป็นเสียงหรอก
ว่าต้องบอกหลายๆ
เออเป็นเรื่อง
เออบอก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 
เพราะมัน มันเสียงขึ้นกับเสียงชุมีพี่น้องรู้แล้ว
ใจ ใจ
เขาไปกี่มาว่าตอนนี้
หมดตั้งแต่หกโมงแรก
โอ้ จากรถแม่คว้าไปเลย
รอบหน้าไม่ให้มาแล้วมันวันลำเดี๋ยวพระเอก
ไป
ทำงานเลย
โรงงานขนาดเขา เขามาคือความหมายก็คือขอให้ได้ใกล้พระเอกขอได้สู้น
เป็นไง
ขอได้เป็นส่วนหนึ่งในความรู้สึกคนหล่อ
เอามาตอนนี้คือมาเลี้ยงที่ เหรอ ว้า
มามาสามพัน
ฝรั่งที่
แม่บอกก็ได้
ยอด แม่
ก็ต้องแปลกใจว่าอันพระเอกในวงนี้ยิ้มบานได้ไผยิ้มบานได้พอครับเพราะพอยิ้ม
เอาคอมเมนต์ดิ
พอยิ้มดี
กระแสเป็นยังสั้นยังซี่
เอาละเพิ่นเป็นจะมอด
เป็นไงล่ะตรงว่าล่ะ ยังไม่ตรง
เช้าไหม
ครับ
เอา
งานส่วนหนึ่งกับ
เป็นเก่าเออ
ส่วนใหญ่ ประสานนะครับ ในการประสานงานจากท่านสท
นั่นไล่สดอยู่เลยนะก้มหน้าก้มตา ไล่สดอยู่
ประมาณว่าอันนี้
นี่อะไรครับนี่เราฝากช่องคำแคนหน่อยครับ
นี่นี่เบิ้งไปเบิ้งไป
นี่ครับช่องนี้เลยครับทุกคนฝากเข้าไปกดติดตามด้วยนะครับ
ไอ้กำลังบอกที่
คำแคนลำเพลิน
เบิ้งดิ
เขาขอคำแคนลำเพลินโชว์ ฝากช่องด้วยค่ะ
เนี่ยเจ้าเบิ่งหาหน่อย
เดินทางเป็นชั่วโมงได้นี่
ครับฝากช่องนี้นะครับ
มือเท่าที่ไปไหน
คำแคน
ช่องแฟนช่องแฟน
เอามือ
นางเอกมิวมอดค่ะพี่น้อง
มามือที่ง่ายที่ดีมาเลยนี่นี่สองมือพอดีเลย
มาบอก
ผู้จัดการ พรุ่งนี้ที่ไหน
เมื่อนี้เมื่อนั้น เรียกว่ารีแอคชั่นที่มึงยิงไหม จากคลิป รีแอคชั่นจากคลิปมาเลย
สามคลิปค่ะ ไม่นอนค่ะวันนี้ยังไม่นอนเลย
เป็นมาไทย
มีเมื่อกี้
หนูถามเบิ่งมันกระโดดขึ้นไปคิ้วเลยคิ้วเลย หนูก็เลยบ่ได้นอนหนูลืม
ดีใจป่ะล่ะ
ไอ้บ่ดีใจจังเลยเนาะ อันตั้งนาฬิกาปลุก ย่านมาตื่นตื่นหกโมงหกโมงครึ่งมาแทรกก่อนหมู่
ตื่นมาท่านติดกันตื่นมาท่าน
แต่ว่าแทรกก่อนหมู่หกโมงครึ่ง เก้าโมงครึ่งละตื่นมาเบิ่งจนว่าสิฮอดอันเอ้ามันคือฮอดหาหมื่นหนึ่งหกไปแถวว่าซั่นผ่านไปประมาณชั่วโมงครึ่งสองมาแล้วเอาแล้วมันนวดเลยคลิปแรกแล้ว
มีโทรมาปลุกเราเมื่อเช้าเนี่ยแปดโมงครึ่ง ด่าเขาว่าหมดเดียวโทรมาปลุกยังเช้ารู้ว่านอนอยู่นะ ที่แย่ลืมไป
ลืมมาเที่ยงเช้า นี่แม้ว่าสิบ่นอนจะได้ มีซีรีส์อยู่ รับพร้อมกันก็ได้ผู้ดีบ่นอนกัน
โอ้ยค่าโทรศัพท์เดี๋ยวค่าโทรศัพท์เลยเดี๋ยวต้องเปิด กาอยู่โอ้ย เปิดเกียบ
เปิดอยู่ในห้องน้ำ
เปิดกล้ากล้าอยู่แม่
เรียกว่าหลับ หลับไปเลยเหรอ
กำลังใจกัน
ฝากพี่น้องครับปิดถ้าเป็นวงสองกันเป็นวันที่สามสิบนี้หมอชิดสองเก้าสิบเก้าบาทแต่ว่าโชว์ไม่สกิปไม่อุ้งอิง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทกับเมาเมาสามสามร้อยยี่สิบเอ็ดบาทบัญชีเดิมไม่เดิมทักไปที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจครับผมนะครับ
ไปหาสอทอจันกันได้
โอเคเดี๋ยว
เอาค่ะพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจแล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ เดี๋ยวลงคลิป
กินก๋วยเตี๋ยวจะซื้อคนมาเบิ่งหลาย
เนี่ย